ไปเชียงใหม่กัน ก็เดี๋ยวไปเชียงใหม่กันนะครับ
ครับก่อนขึ้นรถเราก็มาโหลดสัมภาระกันตรงนี้นะครับ
เรียนท่านผู้โดยสารเดินทางไปจังหวัดกาฬสินธุ์เที่ยวเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสาร
โกคลานนะครับผม
สามบี กับสี่บีฝั่งนี้นะคะเบาะอ่าปิดกระจกเลยนะคะเบาะที่สามกับเบาะที่สี่นะ
ขอบคุณครับ
ค่ะนับ นับเบาะได้เลยนะคะ
ก็หลังจากที่ได้ขึ้นมาก็สัมผัสได้ว่าทางเดินค่อนข้างที่จะแคบมากๆเลยนะครับผม ครับตอนนี้ก็นั่งอยู่บนรถแล้วนะครับก็เดี๋ยวให้ดูครับว่ามีอะไรบ้าง ตรงเบาะก็จะมีผ้าห่มวางไว้ให้เลยนะครับ ในส่วนของพวกขนมครับเขาจะเอามาไว้ตรงนี้นะครับ ก็มีอะไรมั่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ จะมีนี่ครับ มีน้ำผลไม้ มี นมนะครับอันนี้นมแล้วก็มี นี่ครับ โลตัสขาไก่ครับ แล้วก็มีน้ำโอเคประมาณนี้ครับ ตรงนี้ที่วางแก้วอ๋อก็เปิดได้นะครับอันนี้โอเคครับ ทีวีก็เปิดก่อนครับ โอเค โอเคครับขึ้นมาแล้วก็มีพวกหนังให้เลือกนะครับมีทั้ง ไทยกับหนัง ซาวด์แทร็ก มีซับไตเติลนะครับก็ประมาณนี้ครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นปุ่มของไฟอ่านหนังสือปุ่มเรียกพนักงานแล้วก็เป็นปุ่มนวดนะครับมีนวดแล้วก็มีปุ่มปิดการนวดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศ ทางด้านบนนะครับ ก็จะดูใหม่ๆหน่อยครับ แต่สำหรับผมผมเป็นคนสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็ ถ้านั่งอ่ะ มันสบายครับแต่ถ้าปรับเบาะจะไม่ค่อยสบายครับยืดขาไม่ได้นะ สรุปก็คือเมื่อยนะครับ นี่ครับถ้าปรับเบาะต้องมาปรับด้านข้างนี่นะครับ แต่ผมแนะนำคนขายาวๆไม่ต้องปรับฮะนั่งแบบ อย่างมากแค่แบบปรับให้มันเอนหลังพอครับ แต่ด้านล่างเนี่ยขาเงี้ย ถ้าปรับสุดก็คือแบบ ตึงมากนะครับ เราต้องหดขาขึ้นมาฮะไม่งั้นมันติดแน่นอนครับ แนะนำว่าอย่าปรับส่วนขานะครับ ก็มาถึงเชียงใหม่ตรงเวลาครับผมสำหรับนครชัยแอร์ ครั้งนี้ก็ใช้บริการเหมือนเดิมนะครับ สำหรับสิ่งที่จะแนะนำสำหรับรถรุ่นนี้ผมว่าคนถ้าตัวไม่สูงมากก็น่าจะนั่งสบายมากๆนะครับสำหรับคันนี้ แต่ถ้าใครเคยใช้บริการรถนครชัยแอร์ First Class มาแล้วก็ เมื่อมาเทียบกับรุ่นนี้ก็คือจะรู้ได้เลยว่าแบบ First Class สบายกว่ามากครับ แต่ว่าวันที่ผมมาคือ First Class เต็ม ก็เลยมีโอกาสได้มา นั่งรถรุ่นนี้ครับก็ดีเหมือนกันครับได้ประสบการณ์ใหม่ๆครับ ก็คือยังไงก็มาถึงปลายทางปลอดภัย ยังไงก็โอเคที่สุดครับผม ก็ ยังไงผมก็ใช้บริการเหมือนเดิมครับนครชัยแอร์ครับเพราะว่าใช้บริการมาตลอดครับครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้ใช้บริการในการมาเชียงใหม่ครับก็เดี๋ยวลงรถครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ